นะครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันอีกแล้วนะครับกับครูนนท์นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการสร้างกราฟแบบวงกลมนะครับ เราจะใช้ในการสอบด้วยนะครับ ตั้งใจดูกันด้วยอ่าก่อนอื่น เรา มีต้องมีข้อมูลก่อน นะข้อมูลคือครูจะกำหนดข้อมูลให้นะครับครับอ่ายอดขายวันนี้อันนี้ขายอะไรได้บ้าง แล้วจะมาเปรียบเทียบแบบกราฟวงกลมดูว่า มันจะ เปรียบเทียบ จะดูง่ายกว่ากันหรือว่าอันนี้ดูง่ายกว่านะครับมาดูคัดลอกไป เปิดโปรแกรมขึ้นมา โปรแกรม Excel ขึ้นมา วางลงไปนะครับ อ่าเรียงให้มันสวยๆหน่อยใส่เรียงให้มันสวยๆหน่อยวางลงไปตัวหนังสือขนาด อ่า หลังจากนี้นะครับเข้ามาวางแล้วครูจะสร้างกราฟวงกลมครูก็ลากคลุม ลากคลุมแค่ตรงนี้นะครับไม่ต้องไปลากทั้งหมด ไม่ต้องไปลากทั้งหมดมาลากคลุมแค่ยาสีฟันคอเกตยาสีฟันแล้วก็ จำนวน ที่ยอดขายไปได้ขายเท่าไหร่นะครับอ่าเราก็ไปคลิกคำว่าแทรก ไปคลิกคำว่าแผนภูมิวงกลมนะครับอ่าครูจะเอาแบบสามมิติมาเลย ปึ๊บเหมือนกันกับกราฟแท่งนะครับ แล้วก็ไปเลือกมาว่าอ่า เปรียบเทียบดูว่าอะไรครูเอาแบบนี้แล้วกันแล้วก็เขียนชื่อของครูว่า ชื่อแผนภูมิอะไรแผนภูมิ อ่ะพิมพ์ผิด ภูมิ เปรียบเทียบ สินค้า เป็นแผนภูมิเปรียบเทียบสินค้านะครับอ่าจะตกแต่งแล้วก็เราก็ได้แบบนี้แล้วเราก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับเหมือนเดิมคลิกขวาหนึ่งครั้งไปจัดรูปแบบ เติมเส้นขอบให้มันด้วยเติมเส้นขอบมา เติม สีแบบไล่ระดับเดิมมีแบบทึบ แบบรูปภาพก็ได้เรามาเลือกภาพ อยากได้ภาพไหน ภาพนี้ สวยภาพนี้หรือเปล่าไม่ดีไม่ดี ภาพนี้อ่าภาพนี้สวย เลือกแล้วแต่เรานะครับตกแต่งเราอยากเปลี่ยนสีตรงไหนคลิกสีนั้นแล้วก็มาทำว่าเติมสี ใส่เส้นขอบว่าตรงนี้เส้นขอบ แรงเงาก็ได้ เส้นขอบ ขอบสีไหนอ่าอยากได้สีไหนก็เลือกเอา อันนี้อยากได้สีไหน เลือกเอา แล้วแต่เรา เป็นว่า แล้วแต่เราเลยนะครับ สีให้มันแตกต่างกันหน่อย ดูครับวิธีการเปรียบเทียบตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ตรงไหนมันใหญ่ที่สุดก็คือส่วนของสีเหลืองนะครับมันจะบอกด้วยว่าขายได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นสบู่สบู่แคร์นั่นเองนะครับขายได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจะดูง่ายขึ้นในการเปรียบเทียบดีกว่าเรามาดูเป็นตัวเลขนะครับ กราฟวงกลมครูก็ขอ จบไว้เท่านี้นะครับให้นักเรียนตั้งใจดูด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้สอบกับครู ในห้องเรียนนะครับ ขอแค่นี้ โอเค